I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับทุกคนนะก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้เนาะขอขอละหนึ่งไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนอ่ะไป วันนี้ผมก็มาอยู่กันในเกมใหม่ของค่าย PG นะครับไม่รู้ว่ามันมานานหรือยังนะแต่ผมเพิ่งเห็นวันนี้เป็นเกมใหม่แน่นอนนะครับแต่ไม่รู้มาวันไหนนะ ไม่รู้มันมาเมื่อไหร่นะแต่มันเป็นเกมใหม่แน่นอนนะครับใครรู้นะครับใครเป็นอ่าตัวยงของ PG ก็คอมเมนต์มานะครับว่ามันมาเมื่อไหร่นะใครรู้นะ แต่ผมเห็นเมื่อกี้เลยนะครับอ่ะโอเคมาก็มาแจกกันในเกม PG นะครับทุกคนอ่ะเออโอเคเกมใหม่นะครับ ก็เมื่อกี้ก็มา test ดูได้หลายรอบหนึ่งนะครับมันก็เป็นเกมคล้ายๆกับเกม Speed Bonanza นะครับของค่าย พี พี นะครับโอเคไหมมันคล้ายๆกับเกมค่าย พี พี นะ Speed Bonanza นะทุกคนนะอ่ะเป็นแนวเดียวกันนะครับก็ลงช่องไหนก็ได้นะครับเน้นแปดตัวขึ้นไปจะได้ combo นะครับอ่ะโอเคไหมผมก็จะมารีวิวให้นะครับไป ก็จะซื้อ feature ไปเลยแล้วกันนะครับไป ขอแบบเจ็บๆไปเลยนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับวันนี้ก็พาทุนมา หนึ่งพัน นะฮะทุกคนนะเออ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็นเกมคล้ายๆกับเกม Speed Bonanza เลยนะครับแนวเดียวกันเลย ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับมา ได้มาสิบหมุนนะครับจะมีตัวคูณสองแล้วก็ตัวคูณห้านะครับทุกคนนะเออใครอยากให้ผมไปรีวิวเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาจุกลูก อ่ะโอเคสวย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  เขียวเขียวบอกเหนียวเหนียวอ้าวโอ้ยสวยไม่สวยครับผม เอาโอเค อุ้ย อ๋อ คือถ้ามันมาสอง scatter ใน อะไรวะใน free spin นะครับ มันก็จะได้เพิ่มอีกห้าหมุนนะแค่สอง scatter เท่านั้นนะถ้ามาสาม scatter ก็สิบบวกสิบนะโอเคนะเออโอเคอยู่นะครับ มาแค่สองอันนะครับก็จะได้หมุนเพิ่มอีกห้าหมุนนะทุกคนนะสำหรับ scatter เนี่ยโอเคถือว่าสวยพี่สวยครับผมโอ้โหคูณเก้าไปแล้วนะครับจังหวะนี้เป็นไง เหลืออีกห้าหมุนนะทุกคน โอเคคูณสิบเอ็ดไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้สวยพี่สวยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเด้อเออ ก็เป็นอะไรที่โอเคอยู่นั่นแหละนะแต่มันต้องมาเอ้ามาอีกแล้วได้อีกห้าหมุนอีกแล้วสวยพี่สวยเอ้ย ได้สิบหมุนแล้วนะได้เพิ่มมาสิบหมุนแล้วนะจังหวะนี้นะครับพี่สิบหมุนไปแล้วนะครับผมจุกลูก แต่ตัวแพงๆยังไม่มาเลยนะทุกคนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเนื้อหรือเปล่าตัวนี้ ตัวเนื้อเนื้อไออะไรวะก็เรียก อ๋อเมื่อกี้ไปกดหยุดเฉย เป็นสเต็กเออ มันก็เป็นเกมแนวกับอาหารนะทุกคน โอเค แฮมเบอร์เกอร์ก็มาเออ โอ้โห จังหวะนี้ไม่มีอะไรมาเลยสวยๆ อุ้ย โอ้โห ดู ดูแฮมเบอร์เกอร์ โอ้โห เบอร์เกอร์ โอ้โห เรียบร้อย โอ้ยี่สิบหมุนนะทุกคนนะ อื้อหือขาดทุนอีก <laughs> อะไรวะ เอาไปซ้ำไปใหม่นะครับ มันต้องซ้ำนะครับผม เออ โอเค มีแถมมาไหม จังหวะนี้ต้องแถมแล้วแหละ โอเคนะครับ ก็ได้มาสิบหมุนเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะไป โอเค ไหลไปครับ อุ้ย ซ้อนหรือเปล่า แต่แน่ๆนะครับ ได้ห้าหมุนแน่นอน จะซ้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่แน่ๆคือมาเพิ่มอีกห้าหมุนแน่นอนนะครับทุกคน โอเค เป็นไงล่ะ ก็ถือว่าเฟี้ยวดีนะ เพราะว่าผมคิดว่า อ่า scatter มันมา อุ้ย ไม่ยากเท่าไหร่นะ มา มันก็มาบ่อยนะ อ่า free spin ซ้อนนะครับ เออ โอเคนะ คล้ายๆกับเลย คล้ายเลยอ่ะ เหมือนกันเลยอ่ะ เพราะว่า Speed Bonanza ก็มาแค่สองอันก็จะได้เพิ่มห้าหมุนใช่ปะหรือกี่หมุนหรือสามหมุนนี่แหละ ผมจำไม่ได้ อุ้ยสิบสองเองเหรอ เฮ้ยสิบสองเองเหรอทุกคน เนื้อสเต็กนะครับ เออสิบสองนะครับ อ่ะโอเค ผมชอบนะ อ่ะไปสองร้อยสิบสองไปเฉยนะครับ เมกะนะครับ อ้าวโอเค ไปดูกันต่อนะครับ โอ้โห ผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อสเต็กนี่แหละแพงสุดนะครับ โอเคคูณยี่สิบเอ็ดไปแล้วนะครับ อีกสามหมุนนะครับผมทุกคนไม่รู้ว่าจะมาแจ่มๆบ้างหรือเปล่านะ เอา อะไรวะ <laughs> อะไรวะ โอ้มันจ่ายไม่สุดอ่ะทุกคน เออ โอ้โหหัวจะปวดนะครับเอาไปผมขอไป bet สิบแล้วกันนะครับ มันมันจ่ายไม่สุดอ่ะสองไม้นะคือ อย่างว่าซ้อนมันก็มาดีอยู่นะใช่ปะเอากดหยุดไปเลยดีกว่า โอ้โหอะไรวะมาสองไม้นะ อ่ะโอเค ไป นะคลิปผมไม่จบแน่นอนนะครับ อืมจะได้จะเสียผมก็ลงอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็พาทบอ่าทุนมาหนึ่งพันเฮ้ยมีซ้อนอีกแล้วทุกคนอะไรกับเนี่ยกดหยุดไปเลยนะ โอเค ยังไงก็ได้แล้วอีกห้าหมุนนะครับ ตึบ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 ยี่ห้าไวว้าว เอาเรื่องนะครับผมแต่คูณไม่มี กุ้งแช่น้ำปลาจังหวะนี้ต้องมาไอ้กุ้งหรือยำหรืออะไรสักอย่างนะ มาตั้งหนึ่งงานเลย เอาเรียบร้อยอุ้ย มาสิบเลย โอ้โหคูณมีน้อยจัดนะครับเออ โอ้โหคูณมีน้อยจัดนะ <laughs> โอ้โหแต่คูณยี่สิบนี้มีบันเทิงนะบอกก่อนนะ โอเคก้อนโตนะครับสามร้อยสี่สิบแปดนะครับผมทุกคนเอาไปดูกันต่อนะครับได้เพิ่มมาอีกห้าหมุนด้วยนะเพราะว่าแค่สอง scatter ลงมานะในใน free spin มันก็จะได้หมุนเพิ่มเลยนะคนนะอ่ะโอเค อ้าว หลังๆว่าวเฉย หลังๆว่าวเฉยว่าวไปหมดแล้วมั้งห้าหมุนเมื่อกี้เกินแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เฮ้ย ใจเย็น อ่ะเรียบร้อย บันทึกวีโอหมดแล้วนะครับเรียบร้อย เฮ้ยเนื้อสเต็กหน่อยขอละหนึ่งอันโอ้โหเกินโอ้ยดูคูณ โอ้ย บักปอบมึงเอ้ย เหลี่ยมเฉยนะเหลี่ยมเฉย อย่างนี้คือเหลี่ยมนะผมว่านะ เอามาอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย ว่าวเยอะแต่ก็มาให้เราเยอะเหมือนกันนะครับผม <laughs> เอาว้าวหมดเลยมั้งงาหมุนดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรวะ มีแต่ดอกโพ แอมเบอร์กงแอมเบอร์เคอร์ก็มาได้นะ โอ้โหดูมา โอ้โหดูมา หัวจะปวด น่าจะขาดทุนอยู่ เอออย่างนี้บ้างดีวะ เออไหลไป สิบแปดคูณสิบห้าแล้วเท่าไหร่วะเอาเอาเอาไหลไป อุ้ย มาแต่ใส่วะ มาแต่ไหนอ่ะ <laughs> เออ ไม่รู้มาแต่ไหนนะ เอาเอาเรื่อง อร่อยว่ะทุกคน <laughs> อะไรวะเอาคนหยุดไปเลยเจ็ดร้อยแปดสิบนะครับอืม อ้าวหวานเจี๊ยบนะครับผมเออโอเค โหมาไม้สุดท้ายเลยนะใจใจกระแป้วกระแป้วเลยนะ <laughs> หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะทุกคนพันสองเออ อ่ะโอเคก็จะไปต่อ เท่าไหร่ดีวะ อ่ะไปเหมือนเดิมนั่นแหละไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับกดหยุดไปเลย เมื่อกี้ซ้อนมาอย่างดีนะทุกคนนะไม่รู้มานี่จะมีซ้อนมาหรือเปล่านะโอเคโอ้ยห้าสิบดูไม่มีคูณดูทุกคนเอ้ามีนี่หว่ามีหน่อยนึงถ้ามาคูณสิบมาสิบก็ห้าร้อยนะไม้หนึ่งเออใช่ปะล่ะโอเคดูดูจังหวะที่คูณไม่ค่อยมีมันมาเฉยเลยอะไรวะโอเคได้อยู่นะครับก็น่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์กับเนื้อแหละที่ว่าแพงสุดนะครับเอาเรื่องซ้อนอีกแล้วนะครับผมหยุดหยุดหยุดสองสี่หกอีกสองอันหยุดคุงแจน้ำปลาไม่หยุดแม่บักปอบโอ้โหดูเนื้อนะครับขาดสองอันเออโอเคไม่เป็นไรเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ยคลิปนี้ปักปอบมันก็รู้สึกว่าจะยาวเหลือเกินนะเนี่ยเดี๋ยวไม้ต่อไปผมจัดหนักเลยแล้วกันนะครับคือถ้ามันไม่ให้เราจริงเราก็พักดีกว่าหนีดีกว่านะทุกคนนะเออเราไปฝืนไม่ได้นะฝืนไปก็หมดอยู่ดีนะครับเก็บไว้วันวันหน้าดีกว่ายังมี <laughs> ไว้โอกาสหน้าดีกว่าเออวันหน้าว่ากันใหม่นึกออกปะจำไว้นะวันหน้าว่ากันใหม่นะครับอืมมาจำเป็นต้องชนะเสมอไปนะครับเออฝากไว้คิดนะวันหน้าว่ากันใหม่นะจำคำนี้ผมไว้เออเอออุ้ยสวยงามพอดีฮัตโตอ่าเต็มกาลาเบลไปดิทุกคนไปหลายไปไม่ต้องกดหยุดนะ <laughs> สะใจว่ะสะใจว่ะไม่ต้องกดหยุดนะสะใจว่ะไม่ต้องกดหยุดนะสะใจวัยรุ่นเอออ่ะโอเคเจ็ดร้อยสิบสามนะครับผมไม้เดียวรู้เรื่องนะอุ้ยดูมาดูมาเหมือนโกรธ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 อ้าวว้าวสามไม้เลยเหรออ่ะโอเคนะครับก็จบกันมาที่เท่าไหร่วันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยอีกแล้วนะครับจัดอีกไม้ไหมอ่ะไปผมขอไปไม้ยี่สิบเลยปะถ้ามันยังไงผมก็จะหยุดไว้ก่อนนะหนีอ่ะเออไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไปนะครับเออวันหน้าว่ากันใหม่นะครับโอเคนะกดหยุดไปเลยไว้วันหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมจุกรูนะครับอาทิตย์หนึ่งมารอบหนึ่ง <laughs> โอเคเออมาสวยๆหน่อยมันก็มาซ้อนเกือบทุกไม้นะทุกคนนะไม้นี้ทำไมมันไม่มาซ้อนนี่ถือว่าสวยจริงๆอ่ะปกติมันก็มาซ้อนทุกไม้เลยใช่ปะเอาเรื่องเอาสีม่วงมาหน่อยไม่มีตัวคูณเลยเหรอเนี่ย จะไม่มาต่อแล้วเมื่อกี้อาจจะหยุดแล้วแหละเออเอาเผลอไม่หน่อย เจ็บได้นะแต่เจแต่อย่าเจ็บหนัก เอาเรื่องผมว่าไม่น่าจะมาว่ะซ้อนดูทรงละไม้นี้ไม่น่าจะมา มาแต่แกบตรงนั้นเลย โอ้โหดูดูมัน เรียบร้อยไม่น่าเลย โอเค <laughs> เรียบร้อยดีนะครับ โอเคทุกคนไม่ไปต่อดีกว่านะครับน้องโหเรียบร้อยดี พันห้าได้มาหนึ่งร้อยนะครับอ่ะโอเคก็ถือว่าเป็นเกมที่ ได้อยู่อ่ะเออแต่เราต้องเลื่อนไปเจ็ดนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนนะคลิปมันยาวมากนะทุกคนนะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกรูหวานเจี๊ยบเออ